นะครับก็สวัสดีครับพี่ๆทุกคนเนาะก็ วันนี้ก็มาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมพอดีมา ธุระนะครับ ผมพาพ่อตามาเช็คร่างกายนะตรวจร่างกายพูดง่ายๆคือมาตรวจร่างกายนะครับ ก็หลังจากที่รถ ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ วันนี้ก็เลยมาเช็คร่างกายพาคุณพ่อตามาเช็คร่างกาย วันนี้พอดีมาจอดรถข้างบนนะครับชั้น 3หรือเปล่า อ่ะ ชั้น4นะครับจอดชั้น4นะครับชั้น4 44นะครับ 44ของผมนี่จอดตรง 44นะครับ 44 ชั้น4จอดรถชั้น4ที่รพ.บุรีรัมย์นะครับพอดี <laughs> นะฮะ พอดีมีรถมาเฉียวเอานะครับก็จอดเฉยๆครับพี่แต่พอดี เขามาโยกถอยแบบไหนไม่รู้นะครับพอดีมาถอยมาตำเอาด้านซ้ายนะครับแต่ทะเบียนเนี่ยบอกไว้ก่อนก็ นะผมว่านะงวดนี้น่าจะเป็น ไม่50ก็59อะครับพี่มันยังไงไม่รู้เพราะเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันออกทะเบียนรถพอดี มันออก52นะครับงวดนี้อ่ะรับโชคเลยนะครับไม่50ก็59เลยส่วนตัวนะครับคือส่วนตัวไม่รู้นะแต่ว่าอยากให้ลองติดทะเบียนรถไปหน่อยละกันนะผมปล่อยเลยละกันนะครับผมให้เล่น59กับ50นะครับ59กับ50นะครับผม59กับ50นะครับผม59กับ50เพราะว่า59กับ50หรือว่า59กับ50นะครับย้ำเลยนะครับผมเผื่อพี่ชอบนะฮะติดไปกันเลยนะครับ59กับ50นะครับผมแล้วก็ ถ้า3ตัวก็กัน04ตัวเดียวนะฮะ04เลขมัน04นะฮะ59 50 40นะครับ59 50จะถามว่าไปตรงกับเลขไหมจะติดเลขดับไหมผมไม่รู้นะครับแต่ว่าดับมันก็ออกได้นะครับเมื่อกี้อย่างที่เข็มพรจะบอกนะครับดับมันก็ออกได้นะครับผมก็ไปดูทะเบียนรถกันนะครับผมดูทะเบียนรถกันเนาะ นะครับนี่คือทะเบียนรถนะครับผมบุรีรัมย์นะครับ5294ที่ผ่านมาออกตรงๆนะครับพี่52นะครับที่ผ่านมานี่52ออกตรงๆเลยนะครับยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะครับผม52นะครับแล้วก็52 52 52หรือว่า42ก็ได้นะครับถ้าจะเล่นนะครับ62ก็ได้52 62 42นะครับหรือว่าจะพิจารณาเอาแต่เมื่อกี้มันออก52ไปแล้วนะครับผมนะฮะแล้ว ผมอยากจะบอกทุกคนว่าตัวเลขก็ที่ผ่านมามันก็ออกแต่ที่รถผมเนาะก็หลายๆที่มันก็พูดยากนะเรื่องแบบนี้เราก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ใช้ดุลพินิจเอานะครับผมก็เป็นเพียงแนวทางนะครับในการซื้อลอตเตอรี่ของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ฝากพี่ทุกคน นะครับลอง วิเคราะห์ดูก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะฮะอ่ะไปดูจุดที่เกิดเหตุนะครับเนี่ยพี่เขาถอยโยกมา โดนนะฮะนี่เลยครับ นี่ฮะนี่โดนมาหน่อยนึงนะครับก็ผมไม่เอาอะไรนะครับพี่พอดีผมก็เข้าใจเนาะผมมันคนใจดีอะครับพี่สีถลอกนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร นะครับก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับเป็นผู้หญิงแล้วก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็พี่เขาก็มาขอโทษแล้วแหละนะฮะเขาก็บอกว่าจะมาดูรถให้ผมก็บอกไม่เป็นไรหรอกครับมันไม่เยอะนะฮะเนี่ย2 จุดนะครับนิดหน่อย เนาะก็ ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะโวกวากโวยวายเนาะแต่ผมเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับนิดๆหน่อยๆแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผม ผมเชื่อว่า ทุกคนย่อมมีเหตุผลของตัวเองเสมอนะครับ เราคือคนดีนะฮะถ้ามันนิดๆหน่อยๆเราอภัยได้เว้นแต่มันหนักจนเกินไปนะคนดีเขาว่าคนดีเราก็ต้องทำเป็นคนดีให้ได้ตลอดไปนะครับผมไม่ใช่ว่าดีแค่วันหนึ่งสองวัน นะครับไม่ใช่ว่าวันนี้ดีพรุ่งนี้เป็นคนไม่ดี นะครับก็แค่ลองพิจารณาดูนะครับผมกับรถเก๋งพี่เขาเนาะ Honda นะครับ Honda นี่ฮะทะเบียนรถ ก็นี่นะฮะพี่5490นะครับตอนนี้ก็ผิดแค่ตัวเดียวครับผมก็คือ2ของพี่ก็เป็น0ของผมเป็น2นะครับพี่เขาถอยชนเอานะถอยนะฮะเลขลดแต้มหรือเปล่าลองพิจารณาดูนะครับพี่ก็ถอยชน นะครับไปดูตัวเลขเนาะพี่รถพี่เขาก็เท่านี้ประมาณนี้นะครับ4590ทะเบียนรถของพี่เขาเนาะ ก็ตรงนี้นะครับพี่นี่ฮะ ก็ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนมานะครับผมก็ โดนไปนิดนึง นะฮะก็ไม่ว่ากันนะครับพี่เนาะต่างคนก็เนาะเห็นใจกันซึ่งกันและกันนะครับผม คือผมเนี่ยมันไม่เหลือบากหัวแรงนะครับผมไม่ใช่ว่า นิดๆหน่อยๆก็จะเอาแต่ ตังค์เขานะครับ เงินทุกคนก็อยากได้ครับแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่ว่าจะเฉพาะเงินเสมอไปนะครับนิดๆหน่อยๆมัน นะครับอยากได้ครับเงินแต่ว่ามัน <laughs> ไม่พอจะเอานะครับผมเนาะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันครับผมก็โดนไปนิดนึงนะครับพี่เขาโดนช่วงนี้นะครับมาถูกตรงนี้ก็มาตรงนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากแล้วกันเนาะลองไปลุ้นดูเนาะ ก็อย่างที่บอกครับ59 50เฮงๆรวยๆปังๆนะครับผม ด้านซ้ายก็ ถ้าตามตัวเลขก็นั่นแหละครับ